ตอนนี้ก็ warm เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ลองเล่น อ่า ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ออกด้วย frontside ร้อยแปดสิบ แล้วก็ ไฟโอ แล้วก็ ห้าสิบ กับ round front board boardslide อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ล่าสุดก็คือการ ฝึก ท่าคล้ายๆที่จะ ollie ขึ้นไปแล้วก็ manual ต่อนะครับ โอเคก็เพราะว่าหลังจากวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมฝึกท่า ห้าสิบไม่ไม่ผ่านใช่ไหมครับผมก็ไปศึกษาใหม่ในวิดีโอนะครับโอเคเขาก็บอกว่า เออมันต้องได้ท่า manual ก่อนนะถึงจะทำตัวนี้ได้ดีกว่าเดิมเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะถนัด ถนัดแบบห้าสิบอ่ะธรรมดานะครับมันก็จะลง แบบนี้นะครับถ้าเรายัง ตรงนี้ไม่ค่อยคล่องนะครับมันก็จะได้แต่อย่างนี้อย่างที่เห็นในวิดีโอที่แล้ว ผมก็เลยมาฝึกเพิ่ม เป็นแบบนี้นะครับก็ที่เห็นผมก็จะพยายามเหมือนจะ manual ได้นิดนึงขึ้นไปแล้ว manual ได้นิดนึงนะครับแค่นั้น เพราะว่าผมยัง manual ไม่เก่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวทีนี้ มาลองดูดิว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับถ้าใช้กับบล็อก ไฟโอกับบล็อกตัวนี้นะครับ หลังจากที่ฝึก manual มาแล้วเดี๋ยวมาลองดู ก็อย่างที่เห็นนะครับผมยัง manual ไม่ได้นะครับมันก็เลยเป็นแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีกว่านี้คงต้องกลับไป เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ คือการฝึก manual ขึ้น manual ให้ได้ก่อนให้คล่องก่อนนะครับถึงจะมาขึ้นตัวนี้น่าจะ ง่ายกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้รองเท้าผมก็ขาดแล้วนะครับ พื้น ไปหมดแล้วนะครับ อีกไม่นานมันก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับใช้ไม่ได้นะครับพื้นน่าจะเป็นรูอย่างแน่นอนอีกไม่เกิน สองสาม ครั้งนะครับสำหรับช่วงนี้ผมจะพยายามฝึกแบบค่อยๆฝึกแล้วกันนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อน ไม่จะไม่พยายามฝึกเยอะเหมือนแต่ก่อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยให้ร่างกายมันโอเคกว่านี้นะครับสำหรับใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่า กำลังฝึก ollie อยู่นะครับหลายเดือนแล้วก็ยังยังเอ่อรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ไม่โอเคนะครับก็ขอเป็นกำลังใจเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับกับกับการเล่นสเก็ตบอร์ดมันท้าทายแล้วก็เสี่ยงตายเอามากๆนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกไปนะครับจะได้หัวไม่ร้อนด้วย เอ่อฝึกไล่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 ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอย่างเช่นถ้าเอ่อ ไฟโออย่างเงี้ยผมก็เลยเลยขั้นตอนมาหน่อยก็คือการ manual นั่นเองก็ต้องกลับไปฝึก manual ประมาณประมาณนี้นะครับเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราข้ามขั้นตอนมาฝึกไฟโอเลยมันจะหัวร้อนนะครับมันทำได้ก็จริงแต่ต่อไปคือมันจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็คือไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็จะได้สนุกด้วยนะครับถ้าเราไม่เครียด ทำได้เรื่อยๆมันก็จะสนุกมันก็จะไม่น่าเบื่อนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันนะครับเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้สัก บ๊ายบายรู้